ปืนแล้วยังยิงไม่ได้นะครับ ต้องจุดๆๆก็คือขอใบอนุญาต ให้มีและใช้อาวุธปืนมิเช่นนั้นจะมีความผิดโทษ จำคุก ไม่เกินสิบปี ปรับไม่เกินสองหมื่น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสาระการวันศุกร์นะครับ ที่จะนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับอาวุธปืนในทุกๆวันศุกร์ ที่คุณไม่ควรละเลย และสำหรับในศุกร์ที่ สิบสาม นี้นะครับ จะเป็น episode ที่ ห้า ละ ก็ยังเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆที่จำเป็นก่อนที่ท่านจะเอาอาวุธปืนไปใช้ได้นะครับ ในตอนจะมีชื่อว่าซื้อปืนแล้วยังยิงไม่ได้นะครับ ต้องจุดๆๆก็คือ คุณจะต้อง ทำการขอใบคู่มือประจำปืนก่อน และนำไปขอใบอนุญาต ให้มีและใช้อาวุธปืน หรือใบปสี่ มิเช่นนั้น จะมีความผิดนะครับถ้าซื้อปืนแล้ว หรือว่าเรา ซื้อปืนต่อจากบุคคลอื่นนะครับ และเอาปืนไปใช้งานเลยโดยที่ยังไม่ได้ เอาปืนและเอกสารต่างๆไปส่งทำเรื่องขออนุญาต มีความผิดครับ ตามมาตราเจ็ดของพรบอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ โทษ จำคุก ไม่เกินสิบปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น หรือ ทั้งจำทั้งปรับ เพราะนั้นตรงนี้ต้อง ให้ความสำคัญกับมันนะครับ แต่สำหรับท่านที่ซื้อปืนจากร้านค้าอาวุธปืนนะครับ ทางร้านจะเป็นคนดำเนินการให้ก็เบาใจได้นะครับ เพราะว่าอาวุธปืนที่เราจะซื้ออยู่ที่เขา เขาต้องไปออกใบคู่มือประจำปืนให้เราเรียบร้อยก่อนนะครับ จากขั้นตอนแล้วที่ท่านได้ใบปสามออกมาแล้วนะครับ พร้อมกับ เงินไปซื้อปืน นะครับ ที่ได้จองไว้ โดยทางร้านเองจะเตรียมใบครอบปืนและใบคู่มือประจำปืนให้ท่าน ติดไปกับอาวุธปืนนำกลับบ้านได้ ในส่วนของใบปสี่ต้องใช้เวลารอ สักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วช่วงหลังนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดวัน แต่ว่าตามหลักเกณฑ์แล้วจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าวัน เพราะนั้นอย่างที่เคยบอกว่าที่ episode ก่อนนะครับ หลักเกณฑ์ที่เขามีไว้อะ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนไปดำเนินการเอง ถ้ามันยังไม่ถึงสิบห้าวันสำหรับใบปสี่ก็อย่าเพิ่งไปตามครับ สำหรับ หลักเกณฑ์ ขั้นตอนและเอกสารต่างๆที่ใช้ในการ อ ขอใบคู่มือประจำปืนนะครับ และ ใบปสี่ ก็คือใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน มีลำดับขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะ ขึ้นแนะนำให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มจากการขอใบคู่มือประจำปืนนะครับ โดยหลักเกณฑ์นะครับจะมีดังนี้นะครับ ตามที่ขึ้นได้ดูนะครับ ในส่วนข้อที่หนึ่งนะครับ คนที่ได้รับใบปสามแล้วเนี่ยเมื่อซื้ออาวุธปืนจากร้านค้านะครับ ต้องยื่นคำขอใบ คู่มือประจำปืนจากนายทะเบียนท้องที่ที่ร้านค้าตั้งอยู่ ร้านค้าจะเป็นคนดำเนินการให้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอและเอกสารนะครับถ้าเกิดมีตรงไหนไม่ถูกต้องเนี่ย จะ บันทึกเอาไว้ ทั้งสองฝ่าย ว่ามีเหตุตรงไหนหรือขั้นตอนไหนเอกสารตัวไหนไม่ถูกต้องนะครับ ข้อที่สาม นะครับ นายทะเบียนท้องที่นะครับจะรวบรวมและพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่าจำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงเพื่อให้การใช้ดุลพินิจเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องผู้ขอรับอนุญาตต้องให้ความร่วมมือในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงก็คือว่ามีตรงไหนที่มัน ผิดพลาดหรือว่าไม่ครบถ้วนอย่างไรก็ จะนัดกลับมายืนยันกันอีกทีนะครับเอาเอกสารมาเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ได้กล่าวไว้ว่านะครับใบคู่มือประจำปืนเนี่ยใช้เป็นใบคู่มือสำหรับปืนที่ได้รับใบอนุญาตให้ซื้อ และผู้ซื้อ ต้องนำไปแสดงต่อนายทะเบียนท้องที่ภูมิลำเนาไม่ช้ากว่า สิบห้าวันนะครับ แต่ในส่วนของ ผู้ที่ซื้อปืนจากร้านค้ากรุงเทพและมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพก็ อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ก็คือไปที่กรมการปกครองครับวังไชยาที่เดียวจบเลยเดี๋ยวเขาดำเนินการลิงก์ให้แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยต้องเดินเอกสารเองครับซึ่งผมก็ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อ episode ที่แล้วก็ ไปไปมามาเที่ยวไร่ที่คือกัน หลายรอบนะหลายรอบครับกว่าจะจบเรื่อง ในส่วนของเอกสารที่ใช้นะครับก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ ใบปสามทั้งสองอย่างนี้ตัวจริงหนึ่งฉบับนะครับสำเนาหนึ่งฉบับนะครับแต่ถ้าร้านค้าไปยื่นเองก็สำเนาแล้วก็เซ็นว่าเพื่ออะไรนะครับให้กับทางร้านค้าไปเดี๋ยวร้านค้าก็ไปจัดการเองได้นะครับในส่วนที่สามก็คือตัวปืนก็ต้องนำไปด้วยซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่กล่าวไว้ว่าร้านค้าเป็นคนดำเนินการให้ โดยจะใช้เวลา ที่กำหนดไว้ในหลักเกณฑ์นะครับสามสิบวัน นะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องไปเอาไปบวกกับแปดสิบหกวันในการขอใบปสามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วร้านค้าเขาเขา จะดำเนินการได้ ได้มีระยะเวลาที่สั้นกว่านะครับไม่นานครับรอแค่ยังไม่ทันอยากร้านก็ตามไปรับปืนละ ตรงนี้อย่างที่กล่าวไว้นะครับถ้าซื้อปืนร้านค้าก็ ฟังเหมือนผ่านครับข้ามไม่ได้เลยแต่ว่าจำเป็นต้องแนะนำครับเพราะจริงๆมันเป็นขั้นตอนที่เรียงกันมานะครับ ถ้าไปดำเนินการเองอย่างเช่นซื้อปืนร้านค้าโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปืนที่รับโอนมาก็เวลาไปยื่นต่อ อำเภอ เขาพูดมาเราจะได้รู้ด้วยว่าเออมันคืออะไรยังไงนะครับแต่ในส่วนของใบป สี่ หรือใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน ตรงนี้จำเป็นครับไปดำเนินการเองหรือร้านดำเนินการเราก็จะอยู่ในมีส่วนร่วมในขั้นตอน เหล่านี้ทั้งหมดนะครับส่วนหลักเกณฑ์ มีอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับและแนะนำกันไป โดยในหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะมันเชื่อมโยง กับการขออนุญาตซื้อปืนอยู่แล้วนะครับก็มันอยู่ในมาตรา สิบสาม ของพรบอาวุธปืนนะครับก็เรื่องของคุณสมบัตินั่นแหละครับใน episode หนึ่งที่ผมได้เคยแนะนำไว้นะครับ ก็คงไม่ต้องบรรยายอธิบายย้อนกลับไปนะครับ เรามาดูในข้อที่สอง คล้ายกันครับก็เป็นขั้นตอนของเจ้าที่ตรวจสอบเอกสารและความถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ยืนยันลงนามไว้ทั้งสองฝ่ายในข้อที่สามนะครับ นายทะเบียน จะรวบรวมพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่าจำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริง เพื่อให้ใช้ดุลพินิจ โดยเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องของผู้ขอรับใบอนุญาต นะครับและเหมือนกันครับต้องให้ความร่วมมือในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงและมีหน้าที่แจ้งพยานหลักฐานที่ตนทราบแก่นายทะเบียนท้องที่ ในส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับ กรณีไม่อนุญาตนายทะเบียนท้องที่แจ้งผลการพิจารณาและแจ้งสิทธิในการอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีภายในสามสิบวันนะครับเรื่องของอุทธรณ์เดี๋ยวตอนท้ายผม จะขึ้นให้เรื่องของการร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับว่าไปติดต่อที่ไหนอย่างไรแล้วก็เรื่องของการอุทธรณ์เนี่ยก็ใน episode สี่ได้ได้ได้บอกไว้แล้วนะครับคืออย่าไปกังวลและซีเรียสมากแต่อาจจะใช้เวลายาวนานสักนิดสำหรับ ดุลพินิจของท่านอาจจะผิดพลาดได้ นะครับเราก็ร้องได้เช่นกันนะครับในขั้นตอนที่ห้ากรณีอนุญาตนะครับนายทะเบียนท้องที่จะออกอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนให้ จบนะครับใบอนุญาตมีอายุตลอด เวลา ที่ผู้รับใบอนุญาตเป็นเจ้าของอาวุธปืนนั้น สำหรับเอกสารที่ใช้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับใบปสามนะครับใบคู่มือประจำปืนนะครับก็สำเนาด้วยทุกครั้งเรา ต้องทำสำเนาไว้อยู่แล้วล่ะเอกสารพวกนี้และอย่าทำแค่ใบเดียวอย่างที่บอกไว้สองใบสามใบก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเผื่อเซ็นผิด ส่วนสี่ก็คือนำอาวุธปืนไปด้วย และในส่วนของการขอรับโอนอาวุธปืนหรือปืนมรดกต่างท้องที่จะต้องมีหนังสือแจ้งการจำหน่ายทะเบียนอาวุธปืนนะครับ สองนะครับใบปสี่ของผู้โอนนะครับที่มีลายเซ็นสลักหลังของนายทะเบียนท้องที่นะครับ และในกรณีซื้อปืนนะครับโครงการสวัสดิการสิ่งที่ต้องใช้นะครับ ใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนนะครับก็คือใบปสามของผู้รับใบอนุญาตที่นายทะเบียนท้องที่ที่หน่วยงานจัดทำโครงการสวัสดิการ ตั้งอยู่ลงนามสลักหลังตัดโอนใบอนุญาตให้แล้ว นะครับตรงนี้จำเป็น โดยจะมีนะครับค่าใช้จ่ายในการขออนุญาตเนี่ย ห้าร้อยบาท โดยใช้เวลาตามหลักเกณฑ์แล้วสิบห้าวันนะครับแต่อย่างที่ผมได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ เอ่อหลังๆนี้ สัปดาห์หนึ่งก็ได้แล้วครับ คราวนี้ ก็ลองบวกกันดูนะครับสำหรับ การดำเนินการขออาวุธปืนเองนะครับทั้ง ในการขอใบปสามนะครับไปคู่มือประจำปืนตัดทิ้งได้แหละ นะครับถ้าไม่ได้ไปดำเนินการขอเองสำหรับผู้ที่ซื้อปืนร้านค้านะครับมาบวกกับตรงนี้อีกเจ็ดวันก็จะเป็นเก้าสิบสามวันก็ประมาณเกือบร้อยวัน รอกัน เกือบลืมนะครับแต่ก็ใช้เงินในงบประมาณที่เราจำกัดไม่เดือดร้อนมากนะครับเอาเงินไปซื้อกระสุนปืนไว้ซ้อมดีกว่านะครับถ้าคิดอีกในหนึ่ง คราวนี้เรามาว่าถึงนะครับในหลายๆคนอาจจะกังวลจนแบบ ไม่กล้าไปไหนเลยโอเคในกรณีที่เราได้ใบปสามมาแล้วนะครับในระหว่างรอใบปสี่ออกเนี่ยสามารถเอาปืนไปซ้อมที่สนามได้แล้วนะครับเพราะถือว่าออกใบอนุญาตให้แล้วและ ถ้าซื้อปืนกับร้านปืนก็จะออกใบครอบปืนให้เราด้วยนะครับแล้วมีใบคู่มือประจำปืนติดไปด้วยเพียงแต่ว่า ในการพาอาวุธปืน จะต้อง นำพาอย่างไรก็เดี๋ยวจะ พูดให้ฟังแนะนำให้ฟังใน episode ต่อต่อไปนะครับ ในส่วนของ episode ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการพกพาอาวุธทำได้หรือไม่ขั้นตอนและหลักเกณฑ์ในการขอต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างท่านถึงจะสามารถพกพาอาวุธปืนได้แต่พกพาได้ก็จะมีข้อจำกัด อย่างไรก็ต้องติดตามใน episode ต่อไปนะครับและ episode ที่เจ็ดเนี่ยผมจะมาพูดถึงหลักกฎหมายที่จำเป็นรวมถึงการใช้อาวุธปืนยังไงในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของท่านในเคหสถานนะครับมันเห็นภาพกว่าและการเก็บปืนเก็บรักษาปืนยังไงใน ห้องหับในเคหสถาน ที่ไม่เป็นอันตราย ต่อผู้อื่นหรือคนในครอบครัว แต่หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ กฎความปลอดภัย ที่ท่านควรควรทราบ ในการไปใช้สนามนะครับก็จะเป็น episode ที่แปดนะครับผมคิดว่าสถานการณ์โควิดคงจะเบาบางลงนะครับเราคงจะได้ไปถ่ายทำที่สนามยิงปืนบ้างและ ทำการยิงแล้วก็แนะนำท่าทางให้ท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนำไปไปฝึกไปซ้อมในสนามยิงปืน หรือในพื้นที่ ที่บ้านที่สวน ของท่านได้อย่างถูกต้อง นะครับ ในสถานการณ์โควิดช่วงนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็อยากให้ทุกคน รักษาตัวเองให้ดีนะครับรักตัวเองให้มากรักครอบครัวให้มากนะครับมันอยู่ในอากาศคุณใส่แมสสองชั้นนะครับถ้าคุณยังหายใจได้มันก็แสดงว่ามันมีช่องเข้ามา ถ้าคุณเดินสวนกับคนที่ติดโควิด ในขณะที่เขาหายใจออกแล้วคุณหายใจเข้าจังหวะนั้น มีโอกาสสูงครับเพราะฉะนั้น อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับอย่างที่ผมลงไว้ท้ายคลิปประจำบางคนอาจจะดูไม่ถึงนะครับแต่จริงๆผมก็มีความปรารถนาดีแล้วก็ อะไรมากครับกับ ข่าวข่าวผู้เสียชีวิตที่ทำนิวไฮไปเมื่อวันสองวันก่อนสองร้อยกว่าคนนะครับ ไม่น้อยนะครับติดวันหนึ่ง สองหมื่น นะครับติดรวมๆแล้ว เจ็ดแสน หายไป ห้าแสน หกแสน เนี่ยจำตัวเลขไม่ได้ นะครับก็ดูแลตัวเองให้ดี นะครับ เสพข่าวให้น้อย พอมีข้อมูลก็พอนะครับ ที่เสพข่าวให้น้อยก็ข่าว ข่าวเหตุบ้านการเมืองดูแลเครียดมันเครียดไปหมดนะครับอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว นะครับหาอะไรเพลินๆทำ work from home ไปเรื่อยๆเหมือนผมที่ถ่ายทอด ถ่ายทำให้ได้ชมได้ฟังกัน มา สี่ห้า ตอนแล้ว สำหรับสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังและติดตามดูกัน มาเรื่อยๆนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าใช่ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้รู้และกด Subscribe กดติดตามกันเพื่อจะไม่ให้ตกหล่นเนื้อหาไปแม้แต่ตอนเดียวนะครับแล้วพบกันใหม่ วันศุกร์หน้านะครับ กับสถานการณ์ บ้านเมืองและ โควิด ที่ดีขึ้นและพ้นครับ สวัสดีครับ